ตอนนี้ก็เข้าวันที่ สาม ในทะเลเกลือนะคะ เริ่มอ่อนแรง แต่อยากจะก็ยังคงต้องการที่จะเก็บความประทับใจเอาไว้เป็นคลิป เอาไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วก็ตัวเองด้วย เพราะว่า โอกาสอย่างนี้น่าจะมีไม่กี่ครั้ง ตอนนี้เราอยู่ที่ ลากูน Red Lagoon ทะเลสาบสีแดงค่ะ สีแดงเพราะว่ามีธาตุ พวกแร่ธาตุอยู่ในน้ำ พวกธาตุเหล็ก แมงกานีสอะไรอย่างเงี้ย ทะเลสาบสีแดงเนี่ย ก็จะมี มีควันฉุยๆนะคะ ก็น่าจะเป็นพวกน้ำ น้ำแร่ น้ำร้อน ไกลๆที่เห็นลิบๆนั่น แน่นอนว่านกฟลามิงโกค่ะ อาจจะฉายให้ดูในระยะใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า นกมันก็จะตกใจบินไปกลางๆหมด ฟลามิงโกเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ย จะเป็นสีขาว แต่ในกรณีนี้ นกพวกนี้กินธาตุแร่ธาตุในทะเลสาบนี้ค่ะ ทะเลสาบนี้จะไม่ลึกมากนะ สังเกตดูว่าก็จะยังไม่มิดขานกฟลามิงโกเลย นกฟลามิงโกที่มีลักษณะเด่นที่นี่คือมันมีสีแดงค่ะ สีชมพูค่ะ โอ้ย มันจะให้ดูนานมากไม่ได้นะมันหนาวมาก